สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบกันครับ ในส่วนแรกไปดูกันที่ละการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลกที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับ ในช่วงวันจันทร์และวันอังคาร ราคาทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามาซื้อหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยช่วงปลายสัปดาห์ มีการประกาศตัวเลขที่ผิดพลาดของทางสหรัฐ ประกาศอัตราการว่างงานออกมาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ที่ในความเป็นจริงนะครับ ในส่วนของวันพุธ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็รอคำแถลงของธนาคารกลางเฟด ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ และหลังจากเฟดออกมาประกาศเนี่ยราคาก็ดีดตัวขึ้นไป จาก จากที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เนี่ยก็ขึ้นไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ครับ ในส่วนของวันพฤหัสครับ หลังจากมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ย ราคาทองคำก็ดีดตัวกลับกลับขึ้นไปเกือบจะแตะไฮเก่าครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ ดูกันในส่วนของคำแถลงการของ เฟดกันครับ ตามคาดครับเฟดยืนยันที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยืนยันว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนี้ไว้เนี่ยจนกว่าสภาพเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัว ครับ ซึ่งก็คาดว่าจะตรึงไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เฟดครับยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เศรษฐกิจของเขาฟื้นตัวกลับมา แล้วก็จะใช้เครื่องมือทุกอย่างกระตุ้นกับตลาดแรงงานให้ อัตราการจ้างงานเนี่ยกลับมาสูงสุดอีกครั้งครับ เฟดครับออกมาประกาศ การคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ในปีนี้ว่า มีการจะมีการหดตัว หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในไตรมาสสองเนี่ยตัวเลขที่จะประกาศออกมาก็จะเป็นตัวเลขที่ เลวร้ายที่สุดในประวัติการครับ อย่างไรก็ตามครับเขาคาดว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็วในปีหน้าจะฟื้นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีถัดไปครับปี สองพันยี่สิบสอง จะฟื้นตัว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เฟดครับประกาศว่าพร้อมที่จะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหรือก็คือการทำ คิว อี เพิ่มขึ้นนั่นเอง ครับ แล้วก็ยังยืนยันว่าจะปล่อยสินเชื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือนหรือว่าภาคธุรกิจ ครับแล้วก็ยังจะสานต่อกับนโยบายที่เคย ประชุมไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วในเรื่องของการเข้าซื้อธนบัตรรัฐบาลแล้วก็ เอ็ม บี เอส Mortgage Backed Security หรือก็คือตราสารหนี้ที่อยู่อาศัยครับวงเงินครับวงเงินของอ่า Government Bond เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ ล้าน แปดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนครับ ในส่วนของ เอ็ม บี เอส จะอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านเหรียญต่อเดือน ครับ นายพาเวลครับประธานเฟด ก็ได้แสดงความกังวลในที่ประชุมว่าการระบาดของโควิดระลอกสองที่มีความเป็นได้เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวช้าลงไปอีกครับ หลังนักลงทุนทั้งที่ฟัง หลังจากที่ได้ฟังคำแถลงนี้ก็ ทำทำให้ตลาด ทุกประเภททั่วโลกเนี่ย โดยเฉพาะของอเมริกาเองเนี่ยเกิดความผันผวนครับ ตลาดทองคำครับทองคำหลังจากแถลงจบก็อย่างที่กล่าวไปครับพุ่งขึ้นไปแตะจุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ครับดาวโจนส์ครับเมื่อได้ยินว่าตัวเลข จี ดี พี เนี่ยจะลดลง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ลดลงทันทีครับ สองร้อยแปดสิบสอง จุด ในส่วนของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับอ่อนตัวลงทันทีครับเทียบกับเมื่อเทียบกับค่าเงิน สกุลอื่นในส่วนของ index เขาเองเนี่ยลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับไปอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดแปด มาดูกันต่อในส่วนของค่าเงินบาทครับ ค่าเงินบาทก็แข็งตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา เนื่องจากมีเม็ดเงินไหลไหลเข้ามาในประเทศเรานักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาลงทุนในประเทศไม่ว่าจะในส่วนของตลาดหุ้นหรือใน ตราสารหนี้พันธบัตรต่างๆครับ ก็ ล่าสุดก็แตะจุด ทะลุลงไปแล้วกว่าต่ำกว่าสามสิบเอ็ดบาทแล้วแต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็กลับขึ้นมาที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ครับก็ท่านท่านที่ถือทองคำไทยอยู่ก็ เห็นราคาทองคำโลก ดีดตัวขึ้นไป สิบถึงยี่สิบ เหรียญแต่ว่าราคา ทองแท่งเนี่ยขึ้นมาแค่ห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาท ครับมาดูกันในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งทำให้เมื่อวานนี้ ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปอีกครั้ง ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเมื่อวานก็จะมีจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรัฐแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตครับ ในส่วนของจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรัฐเนี่ยก็ ประกาศออกมาที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน คนซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้ แปดพัน คน น้อยกว่าที่คาดการนี่ก็เป็นเรื่องดีครับแต่ว่ามันน้อยกว่าแค่เพียง แปดพัน คนซึ่งตัวเลขนี้ยังต้องไปรวมกับ ผู้ว่างงาน ที่มาขอสวัสดิการรัฐสะสมอีกประกาศออกมาที่ ยี่สิบจุดเก้า ล้านครับนั่นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ว่างงาน ที่อเมริกาเนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนแล้ว ครับในส่วนของ ดัชนีราคาผู้ผลิตครับ ประกาศออกมาที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีกว่าคาดครับ อย่างไรก็ตามครับตัว ดัชนีหลัก ที่ไม่รวมในส่วนของอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยประกาศออกมาที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงกับที่คาดไว้ครับ ก็น้อยกว่าที่น้อยกว่าที่ประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศออกมาที่ลบ ศูนย์จุดสาม อย่างไรก็ตามครับ ประกาศออกมาที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย นั่นหมายความว่าการผลิตของสหรัฐเนี่ยก็ยังลดลงต่อไปอีกสะท้อนให้เห็นถึงอัตราการจ้างงานซึ่งก็คาดว่าตัวเลขถัดไปเนี่ยอาจจะลดลงอีกแล้วก็ สะท้อนให้เห็นถึงสภาพเศรษฐกิจซึ่งกำลังหดตัวอยู่นั่นเองครับนักลงทุนพอได้เห็นเห็นแล้วก็วิเคราะห์ตามนี้ก็ทำให้ราคาทองเนี่ยดีขึ้นไปอีกครั้ง ครับในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐในรอบสัปดาห์ครับเมื่อวานนี้ก็ปิดตัวไปที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดครับ ลดลงวันเดียว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จุดซึ่งก็คาดว่าเป็นความวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดระลอกสองของโควิด สิบเก้า แล้วก็ การการที่เฟดออกมาประกาศเรื่อง เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ของสหรัฐครับเช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับที่เมื่อวานปิดตัวไปที่ สามพันสอง จุด ลดลง หนึ่งร้อยหกสิบ จุดครับ ในส่วนของ NASDAQ ก็สวนทางกับดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับในรอบสัปดาห์นี้ก็เพิ่งทำไฮใหม่ไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ จุดครับล่าสุดอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จุดครับ ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณว่าจะมีการระบาดระลอกสองแล้ว ในส่วนของรัฐรัฐเท็กซัสเนี่ยรายงานยอดผู้ติดเชื้อซึ่งเพิ่มสูงสุดเป็นระยะเวลาสอง สามวันติดแล้วครับ ในส่วนของรัฐมนตรีการคลังสหรัฐก็ออกมา ยืนยันว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่มีการปิดเศรษฐกิจอีกครั้งเพื่อที่จะทำการยับยั้งการระบาดของโควิดรอบสอง ครับยอดผู้ติดเชื้อสหรัฐตอนนี้ก็ทะลุสองล้านรายแล้วเสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน รายแล้วครับ มาดูกันต่อในส่วนของทางด้านจีนครับจีนออกมาเปิดเผยว่ากำลังเผชิญกับภาวะเงินฝืดเนื่องจากดีมานด์ลด เพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า ครับ ออกมาประกาศด้วยครับว่าตัวเลข พี พี ไอ ดัชนีผู้ผลิตเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงครับเทียบปีต่อปีซึ่งเป็นอัตราการลดลงที่เร็วที่สุดในรอบสี่ปี ครับ จีนครับวางแผนว่าจะเลิกใช้เรือบรรทุกน้ำมันที่เดินทางผ่านเวเนซุเอลาเพราะว่ากลัวว่าการที่สหรัฐเนี่ยกำลังคว่ำบาตรทางการค้ากับเวเนซุเอลาอยู่จะส่งผลกระทบต่อการใช้เรือเหล่านั้น ครับ นอกจากนั้นครับเขาก็ยังออกมาประกาศเรื่องของจำนวนผู้โดยสารที่โดยสารโดยเครื่องบินเนี่ยว่าเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วจำนวนผู้โดยสารต่อวันตอนนี้มากกว่าหนึ่งล้านรายแล้วครับ ในส่วนของการพัฒนา วัคซีนโควิด จีนก็เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาวัคซีนค่อนข้างสูงครับ ตัวอย่างที่เขากำลังศึกษาอยู่เนี่ยมีอยู่ด้วยกันห้าตัวอย่างด้วยกันซึ่งนับเป็นครึ่งหนึ่งของทั่วโลกเลย ครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาออกมาประกาศว่า ได้เริ่ม ใช้ทดลองแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยให้สร้างในตัว มนุษย์จริงๆแล้วครับ ทั้งยังประกาศต่อไปว่าจีนเนี่ยพร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับนานาประเทศเพื่อที่จะร่วมมือกันพัฒนา วัคซีน ตัวนี้ ครับเดือนที่แล้วเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ออกมาประกาศครับว่าเมื่อใดก็ตามที่จีนเนี่ยผลิตวัคซีนสำเร็จเนี่ยวัคซีนของเขาจะเป็นสินค้า สาธารณะของโลกนั่นหมายความว่าประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยนักเนี่ยจะสามารถเข้าถึงวัคซีนตัวนี้ได้ อย่างไรก็ดีครับการที่ออกมาประกาศอย่างนี้อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับบางฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น ผู้นำทางด้านการผลิตยาซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ครับก็ต้องมาดูว่าเขาจะมีมาตรการอะไรออกมาครับ แล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรมครับจีนออกมาประกาศว่าอุตสาหกรรมอาหารของเขาเนี่ยในช่วงสี่เดือนแรกของปียังอยู่ในช่วงที่มีเสถียรภาพ ครับ ทางด้านยุโรปครับธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ก็เพิ่งออกมา ประกาศจัดตั้งโครงการ Bad Bank ซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยเหลือธนาคารพาณิชย์กำจัดหนี้เสียมูลค่ากว่าแสนแสนล้านยูโรครับ ในส่วนของเยอรมนีครับเยอรมนีประกาศ ว่า จำนวนการส่งออกในเดือนที่ผ่านมาเดือนเมษา ครับลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดลงที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ในส่วนของออสเตรเลียครับ ทาง ด้านประธานาธิบดีของออสเตรเลียออกมาประกาศว่าจะไม่ทนต่อการข่มขู่ของจีนแล้วหลังจากที่จีนเนี่ยเพิ่งจะยกเลิกการนำเข้าเนื้อวัวของ ออสเตรเลียแล้วก็เพิ่มภาษีนำเข้าข้าวบาเล่ครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้เตือน นักศึกษานักเรียนจีนเนี่ยให้พิจารณาการเข้ามาศึกษาต่อที่ออสเตรเลียเนื่องจากมีรายงานการทำร้ายร่างกายจากการเหยียด เหยียด เชื้อชาติกันนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องการคลายผ่อนคลายมาตรการคลายล็อก ทางด้านฮ่องกงก็เริ่มผ่อนคลายว่า มาตรการตามชายแดนครับโดยที่ไม่ต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน ทางด้านนิวซีแลนด์ครับเป็นประเทศแรกที่กลับมาใช้ชีวิตตามปกติไม่มีการทำ social distancing หรือการใส่หน้ากากใดๆทางด้านฝรั่งเศสครับก็เพิ่งจะยุติการค้นหา ผู้ติดเชื้อแบบเชิงรุกไปในวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็ประกาศว่าจะ เปิดหอไอเฟลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาซึ่งหอไอเฟลเนี่ยถูกปิดมาเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ อย่างไรก็ตามครับองค์การอนามัยโลกเช่นเคยครับออกมาเตือนว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ไวรัสโควิดเนี่ยในยุโรปจะดูดีขึ้นแต่ว่า สภาพทั่วโลกเนี่ยก็ยังเลวร้ายอยู่ ในส่วนสุดท้ายครับส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ในช่วงวันอังคารครับ เอส พี ดี อาร์ เทขายทองออกไป สองจุดหกสาม ตัน ครับ หลังจากนั้นครับพอได้ยินคำประกาศของเฟดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสภาวะต่างๆเขาก็กลับเข้ามาซื้ออีก สี่จุดเก้า ตันครับ แล้วก็เมื่อคืนวานนี้กลับเข้ามาซื้ออีก ห้าจุดห้าห้า ตันครับรวมทั้งสิ้นถือครองอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์ห้า ตัน ครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ ครับก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับนักลงทุนท่านใด สนใจติดต่อซื้อขายเปิดบัญชีกับทางเรา ก็สามารถติดต่อเข้ามาในทางที่อยู่ที่เตรียมไว้ให้ได้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิม สิบนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ